สวัสดีจ้า
พี่ครับ พาน้องไปนั่งนู้นน่ะ
สวัสดีครับ
นู่นน่ะ
วันนี้มารีวิว น้ำทะเลนะคะ ตอนทำมาเที่ยวครับ น้ำทะเลบ้างมีปลาอะไรหรือเปล่าวะ หรือว่ามีกุ้งบ้าง มีกุ้งมีตัวเอง
ไป
บรรยากาศดีนะครับ คือบรรยากาศดี
เด็ก
ไม่เห็นหน้าเลย
ไม่ต้องเห็นหรอกพ่อ
โน่น